กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพอย่างสูงครับ กับผมเฉลิมชัยเฟื่องคอน สมาชิกวุฒิสภา ขออภิปรายความคืบหน้าในการดำเนินงานตามแผนการปฏิรูปประเทศ ตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ในส่วนของการปฏิรูปกฎหมายด้านตำรวจดังนี้นะครับ ในเรื่องการปฏิรูปตำรวจได้มีการพูดถึงและได้มีการศึกษากันมา ตั้งแต่หลังจากคสช.เข้าบริหารประเทศแล้ว ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีการแต่งตั้ง สภาปฏิรูปแห่งชาติ สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ ศึกษาทำความเข้าใจเสนอแนะ แต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจน จนกระทั่งมีรัฐธรรมนูญมาตรารัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกาศใช้เมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้กำหนดบทบัญญัติที่เกี่ยวกับการปฏิรูปตำรวจไว้ในหมวด สิบหก การปฏิรูปประเทศจำนวน สอง มาตรา คือมาตราที่ สองร้อยห้าสิบแปด งองูวงเล็บสี่ ด้านกระบวนการยุติธรรมตำรวจ และมาตรา สองร้อยหกสิบ กำหนดให้มีคณะกรรมการ ดำเนินการร่างกฎหมายพรบตำรวจแห่งชาติ ซึ่งกำหนดให้แล้วเสร็จภายใน หนึ่ง ปี ประเด็นสำคัญของการปฏิรูปตำรวจก็คือต้องตอบโจทย์ ที่สำคัญสองประการ คือจะแก้ปัญหาความทุกข์ของประชาชนได้อย่างไร ทุกข์ของประชาชนที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ ประชาชนได้รับความเดือดร้อนได้รับ ไม่ได้รับความเป็นธรรม ในขั้นตอนของการตรวจค้นจับกุมสอบสวนการสั่งคดี การยัดเยียดข้อกล่าวหาการเรียกร้องเงินทองต้องวิ่งเต้นคดี โจทย์ ประเด็นที่สองก็คือในส่วนของตำรวจเองก็ได้ รับความเดือดร้อนมีความทุกข์เช่นเดียวกัน ในเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายไม่ไม่เป็นธรรม ใช้ระบบเส้นสายระบบอุปถัมภ์เสียเงินวิ่งเต้นในการเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่ง ไม่สามารถเจริญเติบโตในสายงานได้ค่าตอบแทนที่ไม่เหมาะสม โจทย์สองข้อนี้ ลองกลับมาย้อนดูการปฏิรูปตำรวจที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างครับ รัฐบาลคสช.ไม่กล้าปฏิรูปตำรวจ ผ่านมาหกปีแล้ว คณะกรรมการปฏิรูปประเทศก็มีหลายชุดแต่ก็ทำไม่สำเร็จ สรุปผลการทำงานที่ผ่านมา หนึ่ง สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ทั้งด้านการบริหารงานบุคคล โดยระบบตำรวจยังใช้สัญลักษณ์สัญลักษณ์เชิงอำนาจนิยมแบบทหารคือระบบชั้นยศ สอง โครงสร้างของตำรวจ ตำรวจยังรวมศูนย์อำนาจอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ อำนาจยังอยู่กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ไม่มีการกระจายอำนาจไปยังกองบัญชาการภาคหรือกองบัญชาการ ระดับจังหวัดหรือสถานีตำรวจซึ่งมีอยู่ด้วยกัน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม สถานี ประเด็นที่สามการโยกย้ายแต่งตั้ง ไม่มีกฎกติกาที่ชัดเจน ขาดระบบและหลักการ กตล.สามารถปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาตามความพึงพอใจของผู้มีอำนาจ ควรให้ตำรวจโยกย้ายภายในจังหวัดห้ามโยกย้ายนอกเขตจังหวัด ควรกระจายอำนาจไปยังจังหวัดและสถานีตำรวจ ประการที่สี่พนักงานสอบสวนควรเติบโตตามสายงานการสอบสวนเพื่อป้องกันการซื้อขายตำแหน่ง ประการที่ห้าการถ่ายโอนควรถ่ายโอนภารกิจที่ไม่ใช่ภารกิจสำคัญของตำรวจไปให้หน่วยงานที่มีหน้าที่ทำตำรวจจะได้ทำงานของตนได้อย่างแท้จริงเช่นงานจราจรตำรวจรถไฟ หรือตำรวจป่าไม้ ประชาชนตรวจสอบการปฏิบัติงานของตำรวจไม่ได้ ไม่ใช่ตำรวจของประชาชนแต่เป็นตำรวจของผู้บังคับบัญชา ประการที่แปดเพิ่มหน่วยงานไม่ใช่สถานีตำรวจไม่ตอบโจทย์ในการบริการประชาชน ประการที่เก้าเพิ่มตำแหน่งผู้บังคับบัญชาตัดตำแหน่งโรงพักเป็นตำแหน่งของผู้บังคับผู้บังคับบัญชาไป ประการสุดท้าย องค์กรตำรวจใหญ่โตเกินไปอุ้ยอ้ายมีกำลังพลถึงแสนสองแสนคน ควบคุมการทำงานลำบาก อยู่บนถนนก็มีตำรวจทางหลวงคอยตั้งด่าน อยู่ในน้ำก็มีตำรวจน้ำ อยู่บนรถไฟก็มีตำรวจรถไฟ ไปเที่ยวป่า เชิงอนุรักษ์ก็มีตำรวจป่าไม้ จะไปเที่ยวเมืองใหญ่ๆหรือชายทะเล ก็มีตำรวจท่องเที่ยว จะเดินทางออกนอกประเทศก็มีตำรวจตรวจคนเข้าเมือง จะไปชายแดนก็มีตำรวจตระเวนชายแดน จะไปร้านทองก็มีตำรวจเฝ้าอยู่หน้าร้านทอง จะไปทางด่วนก็มีตำรวจอยู่บนทางด่วน ควรทำให้องค์กรตำรวจเล็กลงกระจายอำนาจลงไปจังหวัดจะได้หรือไม่ ทีนี้ลองย้อนกลับมาดูรัฐธรรมนูญมาตรา สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งประกาศใช้ เมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบแปด งองู วงเล็บ สี่ ด้านกระบวนการยุติธรรม ซึ่งอยู่ในหมวด สิบหก ว่าด้วยการปฏิรูปประเทศ กำหนดเป้าหมายไว้ชัดเจนว่า ในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ต้อง ดำเนินการบังคับใช้กฎหมาย อย่างมีประสิทธิภาพ โดยให้ดำเนินการแก้ไข ข้อที่หนึ่ง ปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับหน้าที่อำนาจและภารกิจของตำรวจให้เหมาะสม สอง แก้ไขปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล ของข้าราชการตำรวจให้เกิดประสิทธิภาพ สาม มีหลักประกันว่าข้าราชการตำรวจจะได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสม สี่ ได้รับความเป็นธรรมในการแต่งตั้งโยกย้าย และการพิจารณาบำเหน็จความชอบตามระบบคุณธรรมที่ชัดเจน ห้า การพิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายต้องคำนึงถึงอาวุโสความรู้ความสามารถประกอบกัน อันนี้คือ สิ่งที่รัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้ว่าจะต้องแก้ไข แก้เพื่ออะไรครับ แก้เพื่อให้ข้าราชการตำรวจสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ตกอยู่ใต้อานัตของบุคคลใด มีประสิทธิภาพและมีความภาคภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่ของตน ผมก็อยากทราบว่าการปฏิรูปตำรวจตามร่างพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติพศจุดๆๆขณะนี้อยู่ในขั้นตอนไหนของการดำเนินการ และจะเสนอให้รัฐสภาพิจารณาได้เมื่อใด เพราะรัฐธรรมนูญก็ผ่านมาสามปีแล้ว การปฏิรูปตำรวจตามร่างพรบตำรวจแห่งชาติพศจุดๆๆมีประเด็นที่ผมได้ เอ่ยหรือกล่าวไว้แล้วว่าปฏิรูปแล้วประชาชนจะได้อะไร สังคมจะได้อะไร สิ่งที่ประชาชนอยากได้จากการปฏิรูปตำรวจหนึ่ง มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข สอง ไม่มีอาชญากรรมเกิดขึ้น สาม บังคับใช้กฎหมายอย่างเสมอหน้าเท่าเทียมกันไม่เลือกปฏิบัติ สี่ การอำนวยความเป็นธรรมต้องรวดเร็วถูกต้อง ห้า ไม่ปะปล่อยไม่ปล่อยปละละเลยให้มีบ่อนการพนันอบายมุขต่างๆ หก ไม่ใช้อำนาจหน้าที่ในการแสวงหาประโยชน์ในทางที่มิชอบด้วยกฎหมาย อันนี้คือหกข้อที่พี่น้องประชาชน ต้องการ ปฏิรูป แล้ว ได้สิ่งเหล่านั้น สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร ที่พอเห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจขณะนี้ก็คือว่าการบังคับใช้กฎหมายไม่เสมอภาค ไม่เท่าเทียมกัน คนรวยเจ้าหน้าที่ปฏิบัติอย่างหนึ่งคนจนก็ปฏิบัติอีกอย่างหนึ่ง ปล่อยคดีขาดอายุความ ไม่ออกหมายจับผู้ต้องหาหลบหนีไม่แจ้งข้อกล่าวหาเอาหลักฐานออกจากสำนวนการสอบสวน กรณีปล่อยให้มีการเปิดบ่อนการพนันทั้งๆที่สถานีก็อยู่ใกล้กับโรงพักหรือสถานีตำรวจ ซึ่งมีผู้เสียชีวิตถึงสี่ศพ ขณะนี้ไม่ทราบว่า คดีไปถึงไหนมีการ กำหนดโทษผู้เกี่ยวข้องอย่างไร กรณีการใช้ดุลพินิจไม่สั่งไม่ฟ้องคดีและไม่แย้งคำสั่ง ฟ้อง กรณีสั่งไม่ฟ้อง พอมาถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ควรจะทำในรูปของคณะกรรมการดีหรือไม่ แทนที่จะเป็นดุลพินิจของบุคคลคนเดียว ควรจะเป็นคณะกรรมการ ที่มาจากสามหน่วยงานคือตัวแทนจาก สำนักงานอัยการสูงสุดตัวแทนจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตัวแทนจากกระทรวงมหาดไทยและมีมติเป็นเอกฉันท์กรณีที่จะสั่งไม่ฟ้อง ปัญหาตำรวจ อยากให้มีการปฏิรูป สิ่งที่ตำรวจทั่วประเทศ อยากได้คือหนึ่ง เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการแต่งตั้งโยกย้ายระบบอุปถัมภ์ซื้อขายตำแหน่ง สอง การไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการพิจารณาบำเหน็จความชอบการเลื่อนขั้นเงินเดือน สาม การมีผู้บังคับบัญชาระดับสูงมากเกินไป สี่ ขาดระบบกฎเกณฑ์ในการแต่งตั้งโยกย้ายของตำแหน่งงานต่างๆ ห้า การแต่งตั้งโยกย้ายที่ไม่คำนึงถึงความรู้ความสามารถโดยเฉพาะพนักงานสอบสวน หก เงินเดือนน้อยกว่าอาชีพอื่น เจ็ด ปัจจุบันตำรวจต้องทำหน้าที่ไม่ใช่หน้าที่ของตำรวจเช่นตำรวจป่าไม้ตำรวจจราจรตำรวจรถไฟงานอนุญาตต่างๆซึ่งผมขอเสนอแนะในสิ่งที่ ควรกำหนดไว้ในบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ซึ่งร่างกฎหมายฉบับนี้ก็มีอยู่แล้วแต่ก็มีบทบัญญัติที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติขอให้ไปทบทวน ซึ่งมี สิ่งที่ทบทวนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขอให้คณะรัฐมนตรีทบทวนในร่างกฎหมายฉบับนี้มีอยู่สิบสี่ประเด็นและ มีอยู่สิบสี่ข้อและยี่สิบหกประเด็นนะครับ สิ่งที่จะเรียนในที่ประชุมฝากท่านประธานวุฒิสภาก็คือหนึ่ง ในร่างพรบฉบับนี้ ควรจะ มีอะไรบ้างนะครับเรื่องแรกก็คือ ความเป็นธรรมในการแต่งตั้งโยกย้าย หลักเกณฑ์เงื่อนไข ควรที่จะกำหนดไว้ชัดเจน ในกฎหมาย โดยเฉพาะจำนวนปีการครองตำแหน่งในแต่ละระดับ ให้ชัดเจนป้องกันไม่ให้ผู้มีอำนาจ เปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์ ถ้าบรรจุไว้ในกฎกตลก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์ได้ แต่ถ้ากำหนดไว้ในกฎหมายก็จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ตำรวจก็จะได้รับความเป็นธรรม ประการที่สองควรกำหนดหลักเกณฑ์การประเมินให้คะแนน ร้อยคะแนนไว้ชัดเจน การแต่งตั้งก็ควรให้เรียงลำดับ อาวุโสในการครองตำแหน่ง สี่สิบห้า คะแนน ความรู้ความสามารถที่มีต่อผลการปฏิบัติงาน ยี่สิบห้า คะแนน ความพึงพอใจ สามสิบ คะแนน ประการที่สาม แยกตำแหน่งสายงานตำรวจที่มีหน้าที่สอบสวนขึ้นมาเป็นสายงานเฉพาะ ตั้งแต่ระดับรองสารวัตรสอบสวนขึ้นไปจนถึงผู้บัญชาการสอบสวน ประการที่สี่ ตำรวจที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม สามารถที่จะอุทธรณ์ร้องทุกข์ คือมีหน่วยงานที่กำหนด ขึ้นมาใหม่ คือคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม ข้าราชการตำรวจ กรณีตำรวจไม่ได้รับความเป็นธรรม สามารถที่จะอุทธรณ์ร้องทุกข์กับคณะกรรมการชุดนี้ได้ ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้ มีด้วยกันจำนวนเจ็ดท่าน เป็นบุคคลภายนอกทั้งหมดนะครับ แต่เจ้าแต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำลังขอให้ทบทวนอยู่นะครับ คณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจ อันนี้ก็เป็นคณะกรรมการชุด ที่บัญญัติขึ้นมาใหม่ กรณีที่พี่น้องประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรม สมัยก่อนเราก็ต้องไปร้องที่จเรตำรวจนะครับ ตอนนี้เรามีคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจขึ้นมาโดยเฉพาะเป็นบุคคลภายนอกทั้งหมดทำงานเต็มเวลา อย่างเช่นผมยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นทหารก็ระดับแม่ทัพ ถ้าเป็นพลเรือนก็ระดับอธิบดี ถ้าเป็นอัยการก็อัยการพิเศษควายนะครับ ถ้าเป็นศาลก็ระดับศาลอุทธรณ์ นะครับ ในร่างกฎหมายฉบับนี้มีนะครับ เป็นบุคคลภายนอกทั้งหมด เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็จะได้รับความเป็นธรรมในส่วนนี้เพิ่มขึ้น ประเด็นสุดท้ายคือเรื่องของตำรวจกรณีสั่งไม่ฟ้อง ควรปรับปรุงนะครับ แก้ไขอำนาจ อย่างที่ผมกล่าวแล้วว่าอำนาจในกรุงเทพมหานครเนี่ยอำนาจสั่งไม่ฟ้อง พิจารณาสั่งไม่ฟ้องเนี่ยเป็นของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ควรจะเป็นอำนาจของคณะบุคคลสามฝ่าย คือฝ่ายของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ฝ่ายของอัยการสูงสุด และฝ่ายของกระทรวงมหาดไทย คือต้องมีมติเป็นเอกฉันท์นะครับ ถึงจะมีกรณีสั่งไม่ฟ้องได้ ประเด็นในต่างจังหวัดควรแก้ไขอำนาจการใช้ดุลพินิจในการสั่งไม่ฟ้องคดีอาญากลับไปให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเหมือนเดิม ตามปวิยาที่แก้ไขเพิ่มเติม มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบห้าทับหนึ่ง โดยมีข้ามการกลั่นกรองก่อนนำเสนอผู้ว่าราชการจังหวัดในกรณีสั่งไม่ฟ้อง ควรจะประกอบไปด้วยปลัดจังหวัด ผู้แทนอัยการจังหวัด ผู้แทนตำรวจภูธรจังหวัด และผู้แทนสำนักงานศาลยุติธรรม ประเด็นสุดท้าย ควรกระจายอำนาจไปยังสถานีตำรวจภูธรภาค ตำรวจภูธรจังหวัด และสถานีตำรวจอย่างเป็นรูปธรรม และควรจัดองค์กรให้ประชาชนสามารถตรวจสอบการปฏิบัติงานของตำรวจได้ตลอดเวลาด้วย ขอบคุณครับ